สโมสรตะกร้อฮอนด้ามา ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบ นะครับสำหรับนครสวรรค์ซัพพลายครับใส่เสื้อสีฟ้านะครับเนียมหอมครับวัยรุ่นรังสิตเสื้อสีเหลืองครับนี่คือผู้ตัดสินครับอาจารย์นันทพงศ์คงสุวรรณครับ และผู้ช่วยผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับอาจารย์เจิดวุฒิลุยราชครับยี่สิบเอ็ด
สองทีมพร้อม ศูนย์
แต้มครับมาดูกันครับ
ศูนย์
เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟแรกครับผม โกมลต้นชาลีครับเนียมหอมจะได้เสิร์ฟก่อนครับแล้วเสิร์ฟวางหลังมาลูกนี้ครับนัดเปิดครับบอลยกเข้ามาครับแล้ว take ตัวเตะลูกแรกครับเอาเลยครับผม
เนียมหอมได้แต้ม
เหมือนจะเปิดลูกแรกไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
แต้มแรก ใช่ครับจังหวะการเปิดลูกนี้ครับ
ครับผมก็เป็นคะแนนแรกครับที่ได้มาครับทางด้านทีม เนียมหอมนะครับขึ้นนำไปก่อนครับ
หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ ทิวครับโกบนต้นชาลี จังหวะเสิร์ฟลูกนี้ไปยังเปิดได้ครับจีรศักดิ์ขาลามาขึ้นมาณัฐพลแก้วจินดาครับลูกนี้ฟาดไม่เหลือครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
ได้คะแนนตีเสมอครับ
เสียดายเลยครับจากลูกแรกครับต้องบอกว่าในช่วงรอบแปดทีมช่วงเช้าเนี่ย
ครับ
โชว์ฟอร์มดีมากนะครับคู่นี้นะครับ เอาชนะพี่เสกสรรทับทองมา ยี่สิบสองต่อยี่สิบ แต้มนะครับ
หนึ่งเท่า
มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ นครสวรรค์สะพายมาเข้าช่องกลางครับโกมลเปิดแล้วยกขึ้นมาให้กับกอเลี้ยครับแล้วก็โดดแตะหยอดครับลูกนี้ครับกอเลี้ย
เนียมหอมได้แต้ม
เปลี่ยนจังหวะครับ
คือการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนี้ครับต้องบอกว่าละเอียดทุกช็อตแน่นอนครับในแต่ละทีมครับเพราะว่าต่างมุ่งเน้นแล้วครับเพื่อสู่
ต้องครับ
สอง
รอบชิงชนะเลิศให้ได้ครับ
หนึ่ง
ใช่ครับแต้มต่อแต้มครับ
ครับ หัวแย่ครับเสิร์ฟไปจังหวะนี้ครับยังเก็บไม่ได้ครับบอลขึ้นมาให้กับเจ้านัทลูกนี้โอ้โหหนักหน่วงและรุนแรงจริงๆครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
คือจังหวะของทางด้านกรกฎกมลภพนี้ต้องวิ่งไปบล็อกด้วยนะครับจากจังหวะการเสิร์ฟนะครับ
ก็ต้องบอกว่าทั้งพี่นัทและก็พี่บอลเองเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะในการแข่งขันระดับประเทศนะครับ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นนักตะกร้อที่เดินสายเตะ
สอง เท่า
ตามงานวัดซะส่วนใหญ่นะครับสองเท่าครับวางหลังมาครับ ก็เลี้ยเปิดครับกมลยกเข้ามาลูกนี้แล้วสอดตัวเตะครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ลูกนี้เห็นแล้วเลยครับว่าบล็อกซ้ายมาครับเจ้าตัวไม่วัดเตะหนักเลยครับผมเตะค่อมลงหลังบล็อกครับ
ใช่ครับเตะดีบล็อกนะครับ
การเทคตัวเตะใช่ครับดูดิพี่กระโดดขึ้นเทคลงหลังบล็อกเลยครับ
ครับก็ถือว่าจังหวะการขึ้นทำของทั้งสองฝั่งยังไม่ผิดพลาดครับสามต่อสองครับเป็นคะแนนขึ้นนำของทางด้านเดียมหอมครับ
สาม สอง
โอ้บนต้นชาลีครับเสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไงครับโอ้โหออกเยอะเลยครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
นอกเหนือจากเกมเตะที่ดูเดือดแล้วเนี่ยก็ต้องมีไหวพริบที่ดีครับสำหรับผู้เล่นตำแหน่งตัวทำครับ รวมถึงการเข้าขาการกลับตัวยกด้วยครับ มาดูสกอร์ตอนนี้ครับ
สามเท่า
สามเท่าครับ เกมเสิร์ฟนครสวรรค์ซัพพลายแล้วเจาะซ้ายมาครับโกมลเปิดแล้วยกขึ้นมาให้กับกอเลี้ยลูกนี้ครับเอาเลยครับผมมาแล้วครับผม
นครสวรรค์ได้แต้ม
นี่คือลูกที่รออยู่เลยครับนครสวรรค์ซัพพลายจังหวะการบล็อกลูกนี้ครับ
เป็นการขึ้นนำครั้งแรกครับในการแข่งขันครับในช่วงต้นเกมครับของทีมนครสวรรค์ซัพพลายครับสำหรับแฟนๆที่รับชมทางบ้านครับสถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอสนะครับ
สี่
กดรีโมทหมายเลขสามครับร่วมส่งคอมเมนต์เข้ามาครับ
สาม
add ไลน์ไทยพีบีเอสนะครับ
โอ้เสิร์ฟติดไปเองครับพี่บอลครับ
เนียมหอมได้แต้ม
เสิร์ฟเสียครับลูกเมื่อสักครู่แต่ก็ยังได้จังหวะการบล็อกมานะหนึ่งแต้มนะครับ
สี่เท่า
สี่เท่าครับ ก่อเลียเสิร์ฟวางเข้าช่องกลางมาลูกนี้ครับบอลเปิดยกขึ้นมาให้กับนักสระบุรีแล้วก็เรียบร้อยครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
สอดตัวเตะหักออกหน้าขวาลูกนี้ครับ
ครับคือจังหวะของช่วงต้นเกมนะครับของทั้งคู่ครับก็ต้องบอกว่าเป็นการดู เชิงกันก่อนนะครับ
ห้า สี่
ห้าต่อสี่ครับ เอาละครับณัฐพลครับเสือมาครับโกบนต้นชาลีครับจับหนึ่งสองขึ้นมาหน้าตาข่ายและลูกทำลูกนี้ไม่พลาดนะครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ลอดบล็อกของทางด้าน จีรศักดิ์ขาลมาครับ สำหรับทีมเดียมหอมครับกรกฎกบลภพนี่ ต้องบอกว่าเหรียญรางวัลนี้เต็มตู้เลยนะครับที่บ้านครับ
ห้า เท่า
ก็อดีตแชมป์ดับเบิลประเทศไทยนะครับสำหรับกรกฎกมลภพนะครับ สกอร์ห้าเท่าครับโกมลต้นชาลีครับเสิร์ฟฉีกหน้าซ้ายมาเปิดครับแล้วยกลากเตะเองแล้วครับโอ
โอ้โหโหด้มากครับลูกนี้ครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
เมื่อเช้าเห็นยังไม่เห็นทำอย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนวอร์มรอบบ่ายเห็นวอร์มเตะ สองสาม ลูกแล้วนะครับดูครับจังหวะยกขึ้นมาแล้วยืนเสิร์ฟครับดูครับโอ้โห
ครับ
จริงๆพี่บอลเนี่ยแกเป็นผู้เล่นตำแหน่งเสิร์ฟนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็สามารถเล่นซ้ายชงได้ด้วยนะครับ
หก ห้า
ครับ หกต่อห้าครับนครสวรรค์สะพายเสือมาครับ หัวเรียกให้กับทางด้านโกบนลูกนี้เรียบร้อยครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ขึ้นไปเดาจังหวะกันพอสมควรนะจังหวะเทคตัวขึ้นเตะลูกนี้นะครับ ดูนะจังหวะบล็อกขึ้นไปมองนะก็เลี้ยขึ้นไปดึงรอนะครับผมแล้วหักหน้าขวาครับ เอาเลยครับยังคงจับจังหวะกันอยู่ครับสำหรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ
หก เท่า
แต่ยังเบียดกันไปมาครับกรกฎเสิร์ฟไปครับจีรศักดิ์จับได้ให้กับทางด้านณัฐพลแก้วจินดาครับเตะอัดบล็อกออกไปลูกนี้
นครสวรรค์ได้แต้ม
จังหวะการบล็อกลูกนี้ของกรกฎกมลภพเนี่ยรอถูกจังหวะนะครับถือว่าเดาทางออกนะครับว่าณัฐพลเนี่ยจะเตะฉีกหน้าซ้ายนะครับแต่ว่ายังไม่โดนนะครับ
ครับ
ถือว่ายังทัดออกไปนะครับ
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกครับ นัดเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับหัวเรียกให้กับโกบนลูกนี้โอ้โห ดีบล็อกได้เฉยเลยครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าชมความเร็วครับปฏิกิริยาไหวพริบของทาง
เนียมหอมได้แต้ม
ใช่ครับผม
ด้าน กรกฎกบลภพนะครับเห็นบล็อกแล้วครับ
ต้องบอกว่า เป็นไหวพริบเลยเลยครับการเอาตัวรอดลูกนี้ครับ
โอ้โห
คือยกขึ้นมาเนี่ยลูกมันกึ่งกึ่งจะล้นแล้วซะด้วยซ้ำเลยครับเจ้าตัวชิงเล่นก่อนเลยครับ
เจ็ด เท่า
สกอร์เจ็ดเท่าครับ ดูเกมเสิร์ฟครับว่าจะเสิร์ฟเจาะไปยังไงแล้ววางหลังไปอีกแล้วครับผม บอลเปิดแล้วยกกลับเข้ามาให้กับพี่นัทแล้วเทคตัวเตะเอาเลยครับดึงหนีเหมือนกันครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
ใช่ครับ
โอ้ดูไหวพริบตัวเตะคู่นี้ครับ
ครับคือต้องดูว่าใครจะเป็นคนพลาดก่อนครับคือพลาดจังหวะเตะติดบล็อกครับใครจะโดนบล็อกก่อนเลยครับ ก็ต้องมาลุ้นครับแฟนๆของทั้งสองทีมครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
แปด
รับชมทางเพจ Facebook Live ไทย
เจ็ด
พี บี เอส แล้วก็ YouTube Channel ไทย พี บี เอส ครับแปดต่อเจ็ดครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับโอ้บอลเน้นๆจังหวะนี้หนีบล็อกเช่นเดียวกันครับโอ้โห
เนียมหอมได้แต้ม
หลายลูกแล้วนะครับที่กอเลียพยายามเตะหนีบล็อกได้ดีครับ
ใช่ครับต้องบอกอย่างนั้นครับแม่คือเป็นการชิงไหวชิงพริบครับในจังหวะ
แปด เท่า
เตะหนีบล็อกของทั้งคู่ครับโกเลียเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับนัดให้กับบอลขึ้นมาหน้าตาข่ายลูกนี้เรียบร้อยครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
ไม่พลาดครับ
โอ้โหไหวพริบตัวเตะทั้งคู่ครับ
แต้มต่อแต้มครับตอนนี้
คือ ใช่ครับคือจังหวะที่ขึ้นเตะท่วมได้เนี่ยคือ ก็ท่วมนะแต่จังหวะลูกที่ยกสายปุ๊บนี่เจ้าตัวดูไหวพริบนะครับเตะฉีกหน้าซ้ายหน้าขวากันเลยนะครับ
เก้า แปด
เก้าต่อแปดครับขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้มครับนครสวรรค์ซัพพลาย แล้วเสิร์ฟวางหน้าขวามาครับกอเลียเปิดกมลยกมาที่หัวเสาครับยัดตัว เตะทัดบล็อกออกไปครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ถ้าผมมองรูปเกมณตอนนี้นะครับต้องบอกว่าทั้งคู่ครับยังไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
จุดเปลี่ยนของเกมผม คิดไว้นะคิดไว้ในใจว่าน่าจะเป็นจังหวะการเสิร์ฟนะครับของทั้งสองฝั่งนะครับ
เก้า
อ๋อหมาย
เท่า
ครับ
ถึงว่าเจาะเกมรับแล้วมีสายให้เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องดูเลยครับเก้าเท่าครับเกมเสิร์ฟวางซ้ายสุดมาลูกนี้ครับโอ้โหยังเปิดชัดอยู่ยกกลับเข้ามาให้กับณพลแล้วโดดเทคตัวเตะครับยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
โอ้
โอ้โห
โกมลว่าเสิร์ฟดีแล้วนะครับแต่พี่บอลไปถูกทางครับ
ใช่ครับกำลังบอก ใช่กำลังจะบอกว่าต้องชมเลยนะเกมเสิร์ฟซ้ายสุดลูกนี้นะครับ
วันนี้ครับตัวทำของทั้งสองฝั่งครับเด็ดขาดจริงๆครับทั้ง
สิบ
เจ้านัทแล้วก็ทางด้านกัวเลียนะครับสิบต่อเก้าครับนำอยู่หนึ่งคะแนนครับจับหนึ่งสองขึ้นมาหน้าตาข่ายลูกนี้เรียบร้อยครับใส่สกอร์รอได้เลยครับ
เก้า เนียมหอมได้แต้ม
โอ้โหดูครับจังหวะขึ้นเทคบล็อกซ้ายลูกนี้ครับของพี่บอลครับ ขึ้นไปนอนรอเหมือนกันแต่กอเลี้ยเห็นอยู่แล้วเลยครับหักออกหน้าขวาสุดวงเลยครับลูกนี้กอเลี้ย
สิบ เท่า
มาดูเกมเสิร์ฟครับทีเด็ดไหมครับสิบเท่าครับ เกมเสิร์ฟครับแล้วเข้าช่องกลางมาครับพี่บอลเปิดแล้วยกเข้ามาให้กับพี่นาและเทคเตะครับ
นครสวรรค์ได้แต้มนักกีฬายืนเส้นหลังครับ
เอา
เอาเลยมาถึง
แต้มที่
เปลี่ยน
ครึ่งเกม
สิบเอ็ด
แดน
แล้วครับ
ครับเปลี่ยนแดนนะครับนี่คือคู่แรกนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับคู่ต่อไปครับจะเป็นสโมสรราชนาวีมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับกับทีมหนองบัวอาคาเดมี่ครับผมยี่สิบเอ็ดแต้มครับ
นักกีฬาเข้าที่ครับ
ใช่ครับนอกจากนั้นก็ยังมีคู่พิเศษด้วยนะครับสโมสรตะกร้อหญิงราชบุรีครับจะเจอกับสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับ
อุ่นแต้มต่อแต้มแบบนี้ครับดิวเรามีดิวนะครับ
สิบเอ็ด สิบ
สุดที่ยี่สิบห้าแต้มครับ
สิบเอ็ดต่อสิบครับเสิร์ฟวางซ้ายมาเปิดครับกมลยกจากท้ายขอดเข้ามาเอา
เนียมหอมได้แต้ม
โอ้ลูกนี้ครับทัดบล็อกครับแต่ว่าลงทางฝั่งของนครสวรรค์ซัพพลายครับ
ครับผมอย่างที่บอกนะครับ
ดูจังหวะอยู่ แล้วครับโอ้นิดเดียวครับ
นิดเดียวครับ
ต้องชมทั้งกอเลี้ยแล้วก็ชมทั้งจังหวะบล็อกด้วยเลยครับลูกนี้
สิบเอ็ดเท่า
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดแต้มครับโกบนต้นชาลีครับดูจังหวะการเสิร์ฟครับไปทางไหนครับหยอดมาลูกนี้ยังเก็บไม่ได้ครับเล่นเองแล้วครับนี่นะครับโอ้
อีกแล้วครับลูกที่สองของเกมนี้ครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
ทีเด็ดเลยนะครับอย่างนี้ครับ
คือปกติครึ่งรอบเนี่ยจะมีจังหวะเทคนิดนึงนะแต่นี่พี่บอลแกยืนเตะเหมือนเหมือนเหมือนยืนเสิร์ฟอยู่หน้าเน็ตนะครับแล้วดูจังหวะสะบัดดิครับโอ้โห
ใช่
จะสังเกตเห็นว่าการสะบัดข้อเท้าครับในจังหวะขึ้นฟาด
ใช่ครับ
สิบสองสิบเอ็ด
และฉีกขาสวยด้วยครับ
โอ้ออกครับ
เนียมหอมได้แต้ม
คือ
เอาเลยครับ
จังหวะของทั้งคู่พยายามที่จะมองหาลูกเสิร์ฟที่จะได้คะแนนมาโดยตรงเลยนะครับแต่ยังไม่สำเร็จครับตอนนี้
ไปแถว ใช่ครับ
สิบสองเท่า
สองเท่าครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ของเนียมหอมครับกรกฎกมลภพเสิร์ฟตัดมาที่หน้าซ้ายพี่บอลยังยกได้อยู่แล้วยกกลับเข้าไปให้กับพี่นัทลูกนี้โอ้ลูกนี้
ว่าไงครับตอนนี้ยังห้าสิบห้าสิบครับ
กรรมการว่าไงครับ
ต้องคุยกันก่อนครับกรรมการ
นี่ครับมีสิทธิ์ challenge นะครับแต่ละทีมนะครับถ้าเกิด
โอ้จังหวะดึงมุมแคบลูกนี้ครับ
challenge เป็นผลเก็บได้ครับ
ต้องดูครับว่าการตัดสินมาลูกนี้ครับ
ใช่ครับ คือลูกมันเร็วนะครับในจังหวะขึ้นทำครับ
ใช่ครับ
แฟนๆครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางเพจครับ Facebook Live ไทย พี บี เอส แล้วก็ YouTube Channel ไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาครับทางแอดไลน์ไทย พี บี เอส ครับหน้าจอสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส กดรีโมทหมายเลขสามนะครับ
นครสวรรค์ได้
ตอนนี้
เป็นแต้มของ
แต้ม
ลงนะครับลูกเมื่อสักครู่นะครับ
นครสวรรค์ครับผม
โอ้แต่ว่าเตะมุมแคบเหลือเกินนะหน้าออกมากเลยนะ
ใช่ครับโอ้ดูดิครับเนี่ย
ดูในบล็อกมีอยู่นิดเดียวดูครับแกยังไปเตะออกมุมนั้นอีกครับ
คือแทบไม่เหลือพื้นที่
สิบสาม
โอ้โหดูครับ
แล้วนะครับ
สิบสอง
โอ้ลงครับ
สุดจริงๆครับลูกนี้ครับพี่นัทครับ
แล้วหยอดมาครับโกมลเปิดครับ ยกจ่ายเข้ามาให้กับกอเลียครับแล้วขึ้นเทคร่วมบล็อกครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ตอนนี้ต้องบอกว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยเลยครับทาง Facebook ครับ
ครับ สี่พันแปดร้อย คนแล้วนะครับ เรียกเพื่อนเข้ามาดูกันเยอะๆครับดุเดือดตั้งแต่คู่แรกเลยครับ
ใช่ครับ
ครับเอาละครับเรามาดูแต้มนี้นะครับ
สิบสามเท่า
สิบสามต่อสิบสามคะแนนครับหัวเลี้ยก็พยายามที่จะหาจังหวะการเสิร์ฟได้แต้มโดยตรงเลยนะครับเสิร์ฟข้ามมาก่อนครับนัดเปิดหัวต้องเล่นเองแล้วครับเอ้าลูกนี้ยังไงโอ้
อ้าวนี่เหมือนไม่รู้กันครับจังหวะนี้ครับ
เนียมหอมได้แต้ม
โอ้โหพลาดครับต้องบอกอย่างนั้นครับผู้เล่นของนครสวรรค์ซัพพลายครับไม่ได้คุยกันก่อนเลยครับลูกนี้ครับ
โอ้คือลูกนี้เนี่ยพี่นัทเองเนี่ยหาจังหวะเตะยากแล้วนะคืออย่างที่บอกว่าพี่นัทเนี่ยปกติจะเป็นนักตะกร้อที่เล่นใน สามสาม นะซะส่วนใหญ่นะครับคือเล่นเป็นคู่หน้าแบ็
ครับ
สิบสี่
กสี่สิบเสิร์ฟนะครับ
สิบสาม
ลูกเมื่อสักครู่นี้เลยลากไปเล่นนะครับ เปิดครับ แล้วยกขึ้นมาลูกนี้ครับเอาเลยครับ
โอ้
เนียมหอมได้แต้ม
โอ้มาสองแต้มติดเลยครับ
โอ้และนี่คือสิ่งที่ทางเนียมหอมรออยู่ครับจังหวะการบล็อกลูกนี้ครับ
อ่ะ
โอ้โห
เป็นการบล็อกครั้งแรกที่ได้แต้มของทางด้านทีมเดียมหอมแล้วก็เป็นการเตะติดบล็อกครั้งแรกของทางด้านทีม นครสวรรค์ซัพพลายครับ
เช่นเดียวกันครับ
โอ้โห
เอาเลยครับพอความไม่เข้าใจการเสียไปหนึ่งแต้มแล้วเนี่ย เลยเสียเพิ่มเลยครับ
เอาดูเหมือนจะมีการ
จากจังหวะการบล็อกครับ challenge เลยครับ
challenge หรือไม่ครับตรงนี้
ดูครับจังหวะการ take เตะลูก นี้โอ้โห คือ ต้องดูนะว่าอาจารย์ว่าไงนะครับ
Challenge เป็นผลนะครับ
โอ้ challenge เป็นผล คือต้องบอกว่าถ้าตามกติกา
นครสวรรค์ได้แต้ม
ตามตะกร้อถ้าไม่มีกล้องนะครับ
ครับ
คือรูปแบบนี้นี่คือบล็อก perfect เลยครับถ้าไม่ได้ไปชิงจังหวะเล่นนะครับแต่พอเราดูจากกล้องปุ๊บเนี่ยคือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราข้ามไปแล้วเล่นลูกฝั่งนู้นนะครับ
นครสวรรค์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
ถือว่าเป็น over net หมดนะครับผม
ใช่ครับถือว่าเป็นการฟาวล์ครับ
ครับและนี่ครับ เปลี่ยนตัวเลยครับนครสวรรค์นะครับส่งพิธีประปามาครับ
ธีรพลวาสุกีนะครับ
โอ้โหและนี่คือคู่หน้าเลยครับนี่แหละทีบอลประปาครับผม
ครับผม
ไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมในตะกร้อลีกหรือตะกร้อแมตช์การแข่งขันระดับประเทศนะครับ
สิบสี่ สิบห้า
แต่เดี๋ยวดูครับฝีเท้านักกีฬาไม่มีดีกรีครับ
คือ
โยกมาครับดูจังหวะการยกเข้ามาลูกนี้แล้วยังเอาตัวรอดได้ครับ
เนียมหอมได้แต้ม
เอาละครับคะแนนของทีมเนียมหอมหนีออกไปอีก
แต่สิ่งหนึ่งคือพิธียังไม่ได้ลงนะรอบรอบเช้านะครับ
ใช่ครับ
ต้องดูว่าเพิ่งเปลี่ยนลงมาเนี่ยจะมีจังหวะการเล่นตื่นหรือเปล่าถ้าตื่นนี่แย่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ถ้าเสียสักลูกหนึ่งเนี่ย
สิบหกสิบสี่
สิบหกต่อสิบสี่ครับโกบลต้นชาลีครับหาจังหวะการเสิร์ฟแล้วครับไปทางไหนดีครับต้อนรับเจ้าทีหรือเปล่าอือต้อนรับจริงๆครับทีเปิดหัวบอลชงขึ้นมาทีลูกนี้เตะติดเน็ตครับโอ้โหพลาดครับ
เนียมหอมได้แต้ม
โอ
มาแล้วครับ
้
โอ้และจังหวะแรกที่ขึ้นทำครับดึงลูกนี้ครับ
นครสวรรค์ขอเวลานอกครับ
กระโดดขึ้นเทคแล้วเตะใส่เน็ตคือลูกยกเนี่ยจะดึงดึงออกหลังนิดนึง
ครับ
แต่ถามว่าไกลมากไหมไม่มันไม่ถึงกับไกลหรอกครับแต่ว่าเตะจังหวะยากเหมือนกันนะครับ
ครับเจ้าตัวนี้
สำหรับคนที่เพิ่งเดินลงมาจากเอ่อมาหน้าสำรองเนี่ย
ครับผมเจ้าตัวนี้ยิ้มเลยครับเอาแล้วครับโค้ช นกนะครับเข้าไปแก้เกมแล้วครับตอนนี้ครับ
คือต้องมองไปถึงการแก้เกมเลยเพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยต้องบอกว่าพอเป็นพี่บอลพี่นัทปุ๊บเนี่ยเกมละเอียดมาตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
มาเสียลูกกักกันแล้วก็ลูกไปติดบล็อกกอเลียนะครับ
หมดเวลานอกครับ
เอาเลยครับ ตอนนี้ก็น่าทำให้ทางฝั่งเนียมหอมเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นเลยครับ เพราะว่าระยะห่างน่าจะสองแต้มนะครับ
สามแต้มครับ
สาม
สามแล้ว
ตอนนี้
แต้ม
เลยครับ
สิบเจ็ดต่อสิบสี่ครับ
อ๋อเราเตะเสียลูกเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
ครับ
สิบเจ็ด สิบสี่
สิบเจ็ดต่อสิบสี่ครับโกมลต้นชาลีครับ เสิร์ฟเมื่อกี้เป็นผลเอาอีกครั้งไหมโกมลเสิร์ฟหลังสุดเลยครับธีรพลวาสุกีเปิดจังหวะแรกและจิรศักดิ์คารามาขึ้นมาธีรพลครับไม่พลาดครับในช็อตนี้ครับ
นครสวรรค์ได้แต้ม
เริ่มมาบ้างครับ
เอาเลยครับเริ่มมาบ้างแล้วครับ ถ้าใครไปเห็นตามงานวัดได้ดูพิธีพี่บอลเล่นนะครับผมจะมีจังหวะการยกจ่ายสวยๆให้ได้ดูตลอดนะเดี๋ยวต้องดูวันนี้เราจะได้ดูหรือเปล่านะครับ
สิบห้าสิบเจ็ด
ดูที่จังหวะเกมเสิร์ฟครับสิบห้าต่อสิบเจ็ดครับ เสิร์ฟซ้ายลูกนี้เปิดได้ครับโกมลแล้วยกขึ้นมาดูจังหวะการบล็อกซ้ายลูกนี้ครับเตะทัดบล็อกออกไปครับยังเป็นแต้มของเนียมหอมอยู่ครับ
เนียมหอมได้แต้ม
ต้องบอกว่าสถานการณ์ของทีมเนียมหอมนี้ยังถือความได้เปรียบครับในช่วงท้ายเกมครับนำห่างอยู่สามคะแนนนะครับ
โอ้โหดูจังหวะการขึ้นเทคเตะลูกนี้ครับผม
สิบแปด สิบห้า
สกอร์
สิบแปดต่อสิบห้าครับกรกฎกบลภพครับสุดหล่อเสิร์ฟมาเอ้าบอลการประปาให้กับทีการประปาครับ
โอ้โหเนี่ยพอเริ่มเข้าที่ครับ
เนียมหอมได้แต้ม โทษครับนครสวรรค์ได้แต้ม
คือเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เทคเตะซ้ายได้สวยเลยนะครับพี่จีดูครับ
โอ้ แล้วตัดกลับมาครับโกมลน่าจะโดนลูกนี้แหละครับที่ลูกตะกร้อกระเด้งขึ้นมาครับตอนนี้นอนจุกอยู่ข้างสนามครับ
โอ้ เข้าเต็มท้องเลยครับ
เอาละครับ
โกมล
โอ้โห
แฟนๆที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาทางแอดไลน์ไทยพีบีเอสครับบอกว่าเชียร์ทุกทีมเลยค่ะสู้ๆแม่อายุแปดสิบห้าแล้วแต่ชอบดูกีฬาตะกร้อมากค่ะอืมขอบคุณมากเลยนะครับ
ดูจังหวะการเทคเตะลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
อย่าลืม
อาจจะลุกขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้ครับช่วงท้ายเกมนะครับนำอยู่สองแต้มครับ
โกมล โกมลกลับมาภาคนี้นี่
สิบหก
พร้อมเพรียวเลยนะ
ฟิตฟิตฟิตขึ้นนะครับ
สิบแปด
สิบหกต่อสิบแปดครับเกมเสิร์ฟแล้วเข้าโอ้แล้วทันหัวเนสยังได้อยู่ครับโกมลสมาธิดีครับลูกนี้
โอ้ยยังได้อยู่ โอ้
โอ้โห
เนียมหอมได้แต้ม
นี่แหละครับ ความหนึบเหนียวของโกมลครับ
ต้องบอกเลยว่าลูกนี้สมาธิดีจริงๆครับ
อ่าคือลูกอย่างนี้ครับกรกฎกบลภพนี้คือทำได้บ่อยนะครับในการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับจังหวะกระโดดขึ้นเหยียบสลับขาอย่างนี้ครับ
สิบเก้า สิบหก
เป็นทีเด็ดของทางด้านกัวเลียเลยครับ สิบเก้าต่อสิบหกครับจะขึ้นท่าได้หรือไม่ครับโกบอลเสิร์ฟมายังเปิดนะครับเอ้าหลุดครับต้องเล่นเองแล้วครับจังหวะสามแต่หยอดได้แต้มครับแก้ไขได้ดีครับ
โอ้ยัง
นครสวรรค์ได้แต้ม
ยังเอาตัวรอดได้ครับลูกนี้ครับคือต้องบอกว่าจังหวะเกมเสิร์ฟเนี่ยกดดันเกมรับของนครสวรรค์ซัพพลายได้มากแล้วนะลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ก็ต้องชมครับว่าจังหวะการเอาตัวรอดครับของพิธี
สิบ
ลากหน้านี้แล้วแตะหยอดครับ
เจ็ด สิบเก้า
สิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับยังตามอยู่สองแต้มแล้ววางหลังไปแล้วครับเปิดหนึ่ง โกมลยกขึ้นมาแล้วก็เลี้ยครับผมเตะทัดบล็อกหลุดออกไปครับ
เนียมหอมได้แต้ม
เอาละครับนี่คือแต้มขึ้นแท่นเลยครับเป็น match point นะครับ
โอ้ดูครับจังหวะขึ้นเทคเตะลูกนี้ครับโอ้โหบล็อก
อีกแต้มเดียวเกม
เตะก็สูงบล็อกก็สูงมากครับ
ยี่สิบสิบเจ็ด
ยี่สิบต่อสิบเจ็ดครับเสิร์ฟปิดเกมเลยหรือไม่ครับตรงฝั่งนี้ต้องล็อกไปแล้วครับต้องเล่นเองตีครับโอ้โหว่าไงครับ
โอ้โห
เนียมหอมได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดเกม
ออกไปเองครับผมแล้วก็เป็นทางด้านเนียมหอมนะครับชนะสโมสรนครสวรรค์ซัพพลายไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดครับ
ผลสรุปผลการแข่งขันทีมเนียมหอมเป็นฝ่ายชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด
คือก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเนียมหอมวันนี้เนี่ยมาละเอียดกว่าครับเกมมาเปลี่ยนช่วงกลางเกมนะครับ
ครับ
ตอนแต้มประมาณ สิบสาม สิบสี่ เนาะที่ขึ้น
ที่เริ่มไม่เข้าใจกันเอง
ใช่ครับคือไปหลุดลูกนั้นเลยครับผมโอ้เลยทำให้ หลุดยาวเลยครับและอีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่พี่ปามี่บอกไว้แล้วนะครับว่าเกมเสิร์ฟของทางด้านเนียมหอมเนี่ยคือสามารถเสิร์ฟเจาะได้ทั้งสองคนนะครับ
ครับ อ่าใช่ครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ใช่คือเสิร์ฟแปรเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟให้รับเสียไปเลยหรอกครับแต่อย่างลูกเนี่ยครับเห็นไหมต้องลากเล่นเองแล้วครับ
ครับ คือจังหวะเล่นมันยากเกินไปครับ
แล้วก็ ใช่ครับเป็นแชมป์เก่าเลยครับผมที่ยังผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับต้องดูครับว่าจะสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้ไหมครับผม
ครับ
เพราะว่ารองแชมป์ของเขาจะแข่งเป็นคู่ต่อไปครับ
เนียมหอม
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะมีรีแมตช์จากปีที่แล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับวันนี้นะครับเราถ่ายทอดสดนะครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่งเนี่ยจบไปแล้วครับเหลือรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะครับแพ้ตกรอบไม่มีชิงที่สามนะครับใครชนะจะไปรอชิงชนะเลิศแล้วก็จะมีการแข่งขันคู่พิเศษนะครับ
ครับ
ดับเบิลหญิงนะครับเดี๋ยวได้ดูกันนะครับ
โอ้
ครับแฟนๆที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาจากทางบ้านครับคุณไทยแลนด์
จริง ครับผม
บอกว่าสุดยอดไทย พี บี เอส เชียร์ที่บ้านครับ ขอบคุณมากครับบอกว่าคุณปริยาอินทรีบอกว่าฉายาโกมลผืนคอนกรีต
ครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะครับ
แน่นแน่นหนึบเมื่อกี้ดูลูกพิษในทำอะไรเขาไม่ได้ครับไหวพริบดีมาก
แน่นจริงๆครับ จริงๆนครสวรรค์ซัพพลายเองเนี่ยเกือบจะมีจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ
ครับ
ที่จังหวะเกมเสิร์ฟคันเน็ต โอ้แต่ว่า
ครับ
โกมลยังนิ่งอยู่ครับ
ครับแล้วตอนนี้ครับการแข่งขันคู่ต่อไปพร้อมแล้วไปดูชมหน้านักกีฬากันเลยครับ
ครับผมและสุดท้ายครับเป็นเนียมหอมที่เอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด คะแนนครับ
ก็ถือว่า ยังไว้ลาย
ดีกรีแชมป์เก่า
ได้ดี ใช่ วัยรุ่นรังสิตนี่ไม่ผิดหวังจริงๆ <laughs> คุณผู้ชมค่ะ
เอาละครับคู่ต่อไป
สำหรับคู่นี้ค่ะ ก็มันไม่แพ้กันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเขาแสดงฝีมือไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ เป็นการเจอกันของทีม สโมสรราชนาวี มหาวิทยาลัยปทุมธานี ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเขาเอาชนะเพื่อนตะกร้อปักใต้ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบสอง ค่ะ นำทีมโดยอาสาสมัครทหารพรานธีรเทพยานสิริ อาสาสมัครทหารพรานสุภสินบุญเรือง และอาสาสมัครทหารพรานณัฐพลสังวาน
และคู่ต่อสู้ของพวกเขาในวันนี้ครับเป็นทีมที่สามารถเอาชนะสโมสรตะกร้อราชบุรีมาได้ในช่วงเช้า ยี่สิบสองต่อ